กรุณากดติดตามช่อง Prime Tech 6 และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปเทคโนโลยีใหม่ๆจากพวกเราสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prime Tech 6 ช่องที่รวบรวมรีวิวสมาร์ทโฟนเทคโนโลยีและแกดเจ็ตใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับมือถือเรือธงรุ่นใหม่อย่าง New 2025 Vivo X90 Pro Plus 5G ที่มาพร้อมการอัปเกรดรอบด้านทั้งดีไซน์ประสิทธิภาพกล้องและประสบการณ์การใช้งานที่ล้ำสมัย ตัวเครื่องยังคงเอกลักษณ์ความพรีเมียมของ vivo ด้วยวัสดุระดับสูงงานประกอบแน่นหนาฝาหลังให้ผิวสัมผัสหรูหราจับถนัดมือและโมดูลกล้องขนาดใหญ่ที่สะท้อนความเป็นสมาร์ทโฟนสายกล้องอย่างแท้จริง หน้าจอของ Vivo X90 Pro Plus 5G เป็นจอ AMOLED ขนาดใหญ่ความละเอียดสูงรองรับ refresh rate 120 Hz ให้ภาพคมชัดสีสันสดใสการเลื่อนหน้าจอลื่นไหลเหมาะทั้งการดูวิดีโอเล่นเกม และใช้งานทั่วไปรองรับ HDR ระดับสูงทำให้การรับชมคอนเทนต์สตรีมมิ่งเต็มอารมณ์มากยิ่งขึ้น ด้านประสิทธิภาพมาพร้อมชิปเซ็ตเรือธงรุ่นใหม่ของปี 2025 ที่ให้พลังประมวลผลแรงตอบสนองรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมกราฟิกหนัก การตัดต่อวิดีโอหรือการใช้งานหลายแอปพร้อมกันก็ทำได้อย่างลื่นไหล จับคู่กับแรมขนาดใหญ่และพื้นที่เก็บข้อมูลความเร็วสูง ช่วยให้การเปิดแอปและถ่ายโอนข้อมูลรวดเร็วขึ้น ระบบระบายความร้อนที่พัฒนาใหม่ช่วยควบคุมอุณหภูมิได้ดี ใช้งานต่อเนื่องยาวนานโดยไม่สะดุด จุดเด่นสำคัญของรุ่นนี้คือระบบกล้องระดับโปรที่พัฒนาร่วมกับเทคโนโลยีเลนส์ขั้นสูง กล้องหลักความละเอียดสูงให้ภาพคมชัด รายละเอียดครบถ้วนสีสันเป็นธรรมชาติกล้องเทเลโฟโต้รองรับการซูมคุณภาพสูง เหมาะสำหรับการถ่ายภาพระยะไกลโดยไม่สูญเสียรายละเอียด ส่วนกล้องอัลตร้าไวด์ช่วยเก็บภาพมุมกว้างได้สวยงาม กล้องหน้าก็ให้ความละเอียดสูงเหมาะกับการเซลฟี่และวิดีโอคอล ระบบประมวลผลภาพใหม่ช่วยให้การถ่ายภาพกลางคืนสว่าง คมและลด noise ได้ดีขึ้นการถ่ายวิดีโอรองรับความละเอียดระดับสูง ระบบกันสั่นทำงานแม่นยำเหมาะกับสายครีเอเตอร์อย่างแท้จริง ด้านซอฟต์แวร์มาพร้อมระบบปฏิบัติการเวอร์ชันใหม่ ครอบด้วยอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่าย ลื่นไหลและปรับแต่งได้หลากหลายมีฟีเจอร์ AI ช่วยจัดการการใช้งานในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่การถ่ายภาพการจัดการพลังงานไปจนถึงความปลอดภัยรองรับการเชื่อมต่อ 5G ที่เสถียรทำให้การดาวน์โหลดและสตรีมมิ่งรวดเร็วทันใจ แบตเตอรี่ความจุสูงรองรับการใช้งานตลอดวัน พร้อมระบบชาร์จเร็วที่ช่วยประหยัดเวลา ชาร์จเพียงไม่นานก็พร้อมใช้งานต่อทันที นอกจากนี้ยังรองรับชาร์จไร้สายและชาร์จย้อนกลับ เพิ่มความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ระบบเสียงคุณภาพสูงลำโพงสเตอริโอให้เสียงดังชัดเหมาะทั้งการดูหนังและฟังเพลงความปลอดภัยจัดเต็มด้วยระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอและการปลดล็อกด้วยใบหน้าที่รวดเร็วและแม่นยำ โดยรวมแล้ว New 2025 Vivo X90 Pro Plus 5G เป็นสมาร์ทโฟนเรือธงที่ครบเครื่อง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสิทธิภาพสูง กล้องระดับโปรและประสบการณ์ใช้งานพรีเมียม หากคุณกำลังมองหามือถือที่ตอบโจทย์ทุกด้าน รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก อย่าลืมกดไลค์แชร์และกรุณากดติดตามช่อง Prime Tech 6 เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและไม่พลาดรีวิวเทคโนโลยีใหม่ๆในคลิปต่อไป